สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่บน รถตัดอ้อยครับ อู้ ไม่รู้ว่าระบบอะไรบ้างครับ อันนี้อะไรนี่
สะพานเออกี่สะพาน
สายพานใช้ระบบไฟฟ้าเหรอ
ถึงไฟฟ้ารุ่นเนี้ย
แล้วแล้วนี่ล่ะเอาแล้วแล้วเวลาเราเดินหน้าล่ะ
เดินหน้า นี่แหละ control เดินหน้า
เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่
ใช่
อ๋อ แล้วเกวัดอะไรนะ
อันนี้ตัดโคนไม่สับท่อน
วัดอะไรนะ
อันนี้ตัดโคนตัดโคน
อ๋อแรงดันน้ำมันใช่ไหม
ใช่ คนขับรถตัดเขาดูแค่นี้แหละ อันนี้ไม่ค่อยได้ดูหรอก
อันนี้อะไร
ระดับความก่อนใช่ไหมเราดูแค่นี้
วันหนึ่งได้ประมาณกี่ไร่
ถ้าถ้าแปลว่าอย่างนี้ก็ได้อยู่วันละตู้ไอ้วันละแปดตู้
แปดตู้ก็คือแปด
แปลงใหญ่ๆ
แปดคัน
แปดตู้ก็วันละร้อยกว่าตัน ร้อยกว่า
โอ้ เฮ้อ จมไหมนี่ดินแบบนี้
ไม่จมหรอ มีเกียรติเป็นกลัวกลัวขาด
ใช่ ก็แบบบุ๊บไปเลยอ่ะ
แปลงไทยซอยนี่บนเนิน แห้งๆอย่างนี้แหละ ถอยหลังไป
แล้วกลางคืนนี่ตัดไหม
ก็ถ้าไม่ดึกมากก็ตัด ทุ่มสองทุ่มเนี่ย
อ๋อ
สามสี่ทุ่ม แต่ดีอยู่รถ คันเนี้ยมันไม่ค่อยพัง ไม่ค่อยได้วิจัย
ไอ้นี่อะไรนี่คลาส
อันนี้อ่ะ
เออ
ปีนหาง
ฮะ
ปีนหาง
อ๋อ
ต่อ
ไหนอ่ะ
อะไร
เกือบไหมล่ะ
ต่อมัน ลากไม้
โอ้ เกือบไหมล่ะแบงมึง
เกือบไม่เปลี่ยน safety ใหม่แล้ว
โอ้ ดีนะคนขับรถไถเห็นก่อน เนี่ยแหละครับอันตรายอ้อยมองไม่ค่อยเห็น
แกก็บอกว่าแกแกก็บอกว่ามีตอเดียวเลยล่ะ ตอที่ผ่านมาตอเดียว ลองน้ำ
เจ้าของสวนนี่ต้องบอก ต้องหาซื้อลำโพงมาไว้ประกาศด้วยอ่ะสักอันหนึ่งนะ
ไม่ได้กินนี่เลยบอก
ฮะ
เนี่ยบอก
อ๋อ
โทรศัพท์น้อย
แล้วถ้าทางนู้นมันได้ยินอยู่บ่
ได้ยิน
โอ้โหแบบเกลี้ยงเลยอ่ะตัดแบบเกลี้ยงเลยอ่ะ มันมันก็ยากกว่ารถเกี่ยวนิดนึงเนาะ
ยากก็ต้องไวหน่อย ไอ้นี่ต้องไว
ไวกว่ารถเกี่ยว
ดินแข็ง
ใครขับเป็นนี่ถือว่าฝีมือนะเนี่ยรถ ตัดอ้อยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ยังยังยัง
มีแต่ระบบลมทั้งนั้นเลยใช่ไหมไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
ใช้ไฮดรอลิกทั้งนั้นเลย
ไฟฟ้า
โอ้ยแบงยกล้อเลยฮานี่ มันยกแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ จะหยอดยังไงก็ช่างดูอ่ะไม่โยกอ่ะดูอ่ะขนาดหยอดแล้วเนี่ย หางมันหางมันหนัก เวลาเวลามัน
ดีนะร่องอ้อยมัน
เวลาเวลามันจมด้วยพี่หมุนเป็นเข็มนาฬิกา
อะไรนะ
หมุนอย่างเงี้ย
รอบเร่งอยู่ประมาณพันแปดพันเจ็ด
เจ็ดแปด
ดีนะอ้อยไม่ล้มเหมือนข้าวเนาะ ถ้าล้มเหมือนข้าวด้วยนี่โอ้ย
ดันกระจุยกระจาย
ใบ ใบเหมือนไม่ได้ตัดเลยอ่ะ
ไม่ได้ใช้ ใบมันไม่ได้ไม่ได้เกลียดมันไม่คม
ต้องตัดดอกมันก็ปลิวเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ พัดลมปล่องใหญ่ เอาออกหมดเลย นั่งไม่ค่อยเสียวหรอกถ้าพี่ยืนอ่ะจะเสียว
ฮะ
ถ้าพี่ยืนอ่ะจะเสียว
เออ นั่งแบบนิ่มๆธรรมดาปกติ
ใช่
แต่ยืนนี่อย่างโยกเลย
ดินแข็งจนรถสั่น เมื่อไหร่จะมาติดแต่ผมเนี่ย ผมรอแต่เนี่ย
โอ้
โอ้สั่งไอ้นั่นตั้งแต่ก่อนปีใหม่อ่ะ
นี่ได้อยู่ภายในรถ นี่น่าจะเป็นรุ่นเก่าเนาะมันมีรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เนาะ
ใช่ ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าคณะ
อันนี้ระบบ control
อันนี้คือไฟฟ้า
กึ่งไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ใช้ไฟฟ้า
อันนั้นอะไรนั่น
ก็ ปิดแฟลชกับกล้องเล็ก
อ๋อ
ได้ครับ จะโรยแล้วทีนี้
แป๊บเดียวเองจะเต็มแล้วอ่ะ
อ้อยบาง
ตีไปคันหนึ่งสองชั่วโมง ถึงไหม
พ่วงถ้าพ่วงก็ประมาณนั้นแหละถ้าอ้อย
นั่นแหละ
ประมาณเนี้ย เป็นอ้อยยอด
ถ้าอ้อยหนาๆหน่อยก็แป๊บเดียว
โมงเดียว
อันนี้อ้อยมันบางไง
บอกแบบไม่มีใบผมอยากให้ จะได้ขึ้นจะได้มารู้สึก คนขับรถตัดเป็นยังไงนั่งดูนี่นิ่งๆอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออ
แต่ข้างบนน่ะจี
ไปแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป